สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเสาสำเร็จอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับบ้านที่จะยกพื้นสูงนะครับ เรื่องการใช้เสาสำเร็จนะครับ บ้านในกรณีที่เราอยากยกบันไดสักประมาณ 5 ขั้นแต่พื้นลอยนะครับผมคือสูงจากพื้นดินและให้ลอยข้างล่างมันโล่งๆนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ก็ถามด้วยความสงสัยว่าเสาสำเร็จนี่ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าโครงที่เป็นคานมันต้องเป็นเหล็กหรือไม่ก็เป็นไม้นะครับผมแต่ถ้าเป็นปูนเป็นคานปูนคานคอสลอเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เอาไม่อยู่นะครับผมคือเสาสำเร็จเนี่ยไม่เหมาะเลยนะครับสำหรับการทำคานลอยนะครับ เป็นคานปูนนะครับ แต่ถ้าเป็นคานไม้ก็โอเคอยู่นะครับ คือเสาสำเร็จเนี่ยจะเหมาะสำหรับคานที่อยู่ติดดินอย่างลักษณะนี้ คือเรื่องความมาตรฐานเนี่ยยังไงก็เป็นงานบ้านๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราจะประหยัดงบก็จะใช้เป็นเสาสำเร็จเนี่ยนะครับผมแต่ถ้าเราจะยกให้ลอยเนี่ยก็ต้องเป็นคานเหล็กหรือไม่ก็เป็นคานปูนไปเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นเสาสำเร็จแล้วไม่ใช้คานปูนยังไงก็หักนะครับผมคือเอาไม่อยู่นะครับเพราะใช้วิธีเจาะเสียบเฉยๆถ้าเป็นเสาหล่อลักษณะนี้ถึงจะทำได้นะครับ คืออันนี้ผมพอดีไม่มีตัวอย่างในการที่ทำตัวเสาหล่อที่เป็นพื้นยกนะครับ พอดีไม่มีนะครับไม่ได้เซฟไว้นะครับผมก็เลยให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างคือยังไงก็ต้องเป็นตัวหล่อในที่นะครับผมถึงจะทำแบบคานคอสลอแล้วก็ยกบันไดขึ้นประมาณ 5 ขั้น 7 ขั้นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ คือในลักษณะนี้นะครับเป็นคานคอสลอนะครับผมแต่ถ้าเป็นเสาสำเร็จยกพื้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมต้องเป็นคานไม้หรือไม่ก็ใช้เป็นเหล็กนะครับผม เพราะฉะนั้น เสาสำเร็จถ้าเกิดเราจะยกพื้นนะครับผมยกพื้นลักษณะนี้แล้วเป็นคานคอนกรีตเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่า วิธีการเจาะเสียบเหล็กเอาไม่อยู่นะครับผมเรื่องการรับน้ำหนักของตัวคานปูนเองนะผมคานคอสลอนะครับผมคือถ้าเป็นคานเหล็กและคานไม้เนี่ยได้เลยนะครับผมสำหรับเสาสำเร็จนะครับ ก็วันนี้เลยเอาเรื่องนี้นะครับ มาบอกนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องในการสร้างบ้านนะครับเผื่อบางท่านเข้าใจผิดคิดว่ามันทำได้แต่จริงๆก็ทำได้แต่ว่าต้องเป็นวัสดุแบบอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ปูนนะครับสำหรับบ้านที่เราต้องการยกพื้นสูงนะครับผม ก็วันนี้เลยเอาเรื่องนี้มาบอกนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ